สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ เรื่องเล่าจากอัลกุรอานโดย อาจารย์มุบาร็อก มะหะหมัดซอและห์
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะบิฮินัสตะอีนลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอาซีมซุมมะอัมมาบะดอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอความสันติความเมตตาความจำเริญจากพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประสบกับพี่น้องผู้ศรัทธาที่กำลังติดตามรับฟังและรับชมช่วงรายการเอ่อเรื่องเล่าจากอัลกุรอานทางสถานีวิทยุเสียงอิสลามทุกท่านนะครับพี่น้องครับอัลฮัมดุลิลละห์ครับวันนี้เราได้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเรายังอยู่ในช่วง ประวัตินะครับของท่านนบีอายุบอะลัยฮิสสลามซึ่งได้นำเสนอกับพี่น้องนะครับเป็นในตอนที่เป็นสัดส่วนที่สำคัญสำคัญนะครับที่เป็นเรื่องที่เป็นจุดโฟกัสของชีวิตของท่านที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงทดสอบแล้วก็ ผมจะเน้นอย่างนี้นะครับเล่าตามที่อัลกุรอานเล่าเพราะว่า สีสันที่มัน มันเป็นอิสราเอลียาตนะครับ พี่น้องต้องเข้าใจนะว่าบางครั้งเนี่ยเรื่องราวเนี่ยมันไม่ได้เกิดในยุคของพวกเรานะครับเอ่อเราก็แล้วก็ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเองเนี่ยนะครับก็อัลลอฮฺตะอาลาให้ให้รู้บางเรื่องนะครับส่วนบางเรื่องที่ไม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 ่ได้รู้เนี่ยนะครับก็อาศัยการรายงานจากบันิอิสราเอลนะครับที่ได้เข้ารับอิสลามเนี่ยได้ แล้วก็บรรดาบันิอิสราเอลต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็ได้ศึกษาจากคัมภีร์ของพวกเขาจากคัมภีร์เตารอตจากคัมภีร์อินญีลเนี่ยนะครับบางส่วนที่ได้กล่าวเอาไว้เนี่ยนะก็จะมาเล่าให้ให้นบีก็จะถามแล้วก็นบีก็จะรู้ในบางเรื่องราวเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นอันใดก็ตามนะครับนักวิชาการตัฟซีรจึงได้วางกรอบเอาไว้นะครับว่าลาตุซัดดิกูฮุมนะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกให้กรอบกับพวกเราเอาไว้ว่าลาตุซัดดิกูฮุมวะลาตุกัซซิบูฮุมวะลากินกูลูอามันนาบิมาอันซะลัลลอฮ์ว่าพวกท่านทั้งหลายอย่ารีบไปเชื่อ พวกบันิอิสราเอล นะวะลาตุกัซซิบูฮุมแล้วก็อย่ารีบไปปฏิเสธการรายงานของบันิอิสราเอลวะลากินกูลูอามันนาบิมาอันซะลัลลอฮ์แต่ว่าพวกท่านทั้งหลายจงพูดอย่างนี้นะพูดยังไงพูดว่าเราจะอีมานตามที่อัลลอฮ์ได้ประทานเอาไว้ในอัลกุรอาน เพราะฉะนั้นถ้าอัลลอฮ์เล่านะในเรื่องของเอ่อเรื่องของอะไรอะในเรื่องของนบีอายุบเอาไว้เนี่ยเล่าอย่างไร นะแล้วก็มีหะดีษมารายงานสนับสนุนอย่างไรผมก็จะนำเรียนกับพี่น้องส่วนจะเล่าเป็นเรื่องเป็นราวไปเลยเนี่ยนะอ่านะว่าว่ามันมีอะไรยังไงบ้างเนี่ยในบางครั้งนะครับนักวิชาการเขาก็บอกว่าในเรื่องนี้เนี่ยมีเรื่องที่อะไรถูกรายงานนะข่าวที่เป็นการรายงานมาจาก มังกูละอันบานีอิสราเอลนะถูกเล่ามาจากบานีอิสราเอลเนี่ยซึ่งบานีอิสราเอลก็เขาเรียกใส่สีตีไข่ในเรื่องราวต่างๆเนี่ยมากมายนะครับเพราะฉะนั้น เเราจึงต้องอะไรมีกรอบว่าอะไรที่นบีบอกเอาไว้นะครับว่าเราอย่ารีบไปเชื่อแล้วก็อย่ารีบปฏิเสธว่าโอ้ถ้าจากบันิอิสราเอลเนี่ยเรารีบรับได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรรับได้ก็อย่าพึ่งหรือรีบปฏิเสธเราไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ก็อย่าพึ่งแต่ว่าอันใดก็ตามที่บันิอิสราเอลเขาเล่ามาแล้วมันตรงกับพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานเราก็ฟังเพราะฉะนั้นที่ผมได้เล่ากับพี่น้องเนี่ยนะครับก็จะอะไรอาจจะเป็นเรื่องที่จับจุดที่มันเป็นซอฮีฮ์ที่มีในอัลกุรอานที่บรรดานักวิชาการตัฟซีรเนี่ยเขาได้ได้ขยายความได้เล่าเสริมเอาไว้ผมก็จะเอาตามนั้นนะซึ่งหนังสือเขาจะมีการกลั่นกรองแล้วแต่ผมได้นำเรียนกับพี่น้องวันที่ท่าน อิหม่ามอิบนุอาราบีเนี่ยนะครับก็ได้ได้บอกเอาไว้ว่ามันมีเยอะเหลือเกินนะในเรื่องของ ที่ที่เป็นอะไรที่ข่าวของบันิอิสราเอลเนี่ยที่สามารถที่จะรับได้นะหรือมารับไม่ได้เนี่ยมีหรือบางครั้งก็วัตตะซีรมินฮาหรือว่าเราจะต้องระมัดระวังอย่างหนักเลยเนี่ยนะเราก็ต้องต้องระมัดระวังตามนี้ส่วนฮุกกลมนะครับที่ บรรดานักวิชาการได้แบ่งออกเอาไว้เนี่ยนะครับก็แบ่งออกไว้สามฮุกกลมด้วยกันฮุกกลมที่หนึ่งก็คืออันมักบูลนะครับว่าถ้าเป็นเรื่องเล่าเนี่ยถ้าเล่าเอาไว้เนี่ยในเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยในเรื่องเนี้ยในเรื่องของนบีอายุบเนี่ยนะครับนักวิชาการเขาก็พูดถึงกันเอาไว้นะครับแล้วก็เป็นการ ปกเป็นการป้องเอาไว้นะครับว่าเราจะได้ไม่ไปเล่าแล้วพอเวลาเล่าแล้วมันก็เล่าต่อบางทีก็สนุกปากเลยนะครับอ่าอันนี้ให้ให้ระวังเอาไว้ก็คือนักวิชาการได้แบ่งเอาไว้สามอะไรสาม สามส่วนด้วยกันก็คือหนึ่งส่วนที่หนึ่งก็คืออัลมักบูลเราสามารถที่จะรับได้ข่าวข่าวของบันิอิสราเอลว่าวัลลซีนูกิลาบิเซนาดินมัรฟูอินนะซอฮีฮิน อิลันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็คือสิ่งที่อะไรเป็น ถูกรายงานว่ามัรฟูอะก็คือ อ้างถึงท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเลยที่เป็นเรื่องที่ซอฮีฮ์มาจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือมีชาวาฮิดมีสิ่ง ยืนยันพยานหรือว่าสิ่งที่เป็นองค์ประกอบบริบทต่างๆที่ประกอบทางด้านอื่นเนี่ยมาสนับสนุนทางด้านบัญญัติก็เราก็เอาได้เอาว่าฟะกอมาฟิลกุรอานวะซุนนะห์หรือสิ่งที่ตรงกันกับอัลกุรอานแล้วก็ซุนนะห์เราก็รับได้มักบูลนะครับอันนี้ผมถึงได้นำเรียนกับพี่น้องว่าผมจะพยายามเอาจุดที่มันตรงตรงตรงเนี่ยนะครับเล่าให้พี่น้องฟังสองนะครับอัลมัสกูตอันฮูสิ่งที่อัลกุรอานนิ่ง มัสกูตอันฮูนะคือไม่ได้บอกว่าจริงแล้วก็ไม่จริงนะครับไม่ได้พูดถึงไม่ได้พูดถึงไว้เลยอย่างเช่นเอ่อเอ่อหมาของไอ้คนแปดคนเนี่ยนะครับหมาคนหกคนเจ็ดคนที่ในอาลุนกาฟีสีอะไรกุรอานไม่ได้บอกเขาเรียกอันมัสกูตอันฮูไม่ได้พูดเอาไว้เราก็เราก็ไม่ต้องไปพูดไม่ต้องไปถาม นะครับแล้วก็ เรือของนบีนูฮ์เนี่ยเป็นเรือที่ใช้ไม้อะไรทำอ่านะได้ข่าวว่าปลูกไม้สักไว้ตั้งเป็นร้อยๆปีแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยก็เอามาตัดเอามาเลื่อยเอามาทำจนกระทั่งเอามาประกอบเป็นเรืออันกุรอานไม่ได้พูดแต่ได้พูดว่าอัลลอฮ์ใช้นบีนูฮ์สร้างเรือก็สร้างเรือแค่นั้นนะครับเพราะนั้นอันมัสชนิดที่สองอันมัสกุตอันฮุวะว่ามาลายูยะดูดาลีลินนะอาลาซิดกีฮีไม่ได้เจอว่าอันกุรอานยืนยันเอาไว้ไม่มีนะครับเอาอะไรกัซบีฮีหรือปฏิเสธก็ไม่มี นะเขาบอกว่า อันนี้เป็นอะไรฟาฮาดันนามินมินันอิสราเอลียาตลายุซัดดิกุวะลายุกัซดิบบอกว่าอันนี้อยู่ในบทที่บอกว่าอะไรอย่าเชื่อแล้วก็อย่าปฏิเสธอันนี้เขาเรียกมัสกุตอันฮูนะลากินยายุซุตะฮดีสบิฮีแต่ว่าอนุญาตให้เราเอามาเล่า นะครับอนุญาตให้เราเอามาเล่าได้ลิลอิบรอเพื่อที่จะเอามาเป็นเล่าแล้วชวนให้มันเป็นข้อคิดวัลวะวันนุสนะเป็นการให้คติพจน์แล้วก็เป็นการที่จะเอามาตักเตือนกันนะครับอันเนี้ยเหมือนในกรณีนี้นะที่ผมบอกว่ามีที่ว่า อิสราเอลียาตเนี่ยมาบอกว่าโอ้ยเล่าเอาไว้แบบภาพเห็นเลยเนี่ยนะว่าหนอนนี่ตายยบยับยบยับเลยในตัวของนบีอายุบอย่างเนี้ยนะครับอ่าอันนี้ก็ก็บอกเป็นโรคอันกว่าว่าเป็นโรคนะเป็นเอ่อเป็นอะไร มัสนียัดดุรที่นบีอายุบเล่าและนักวิชาการตัฟซีรก็บอกว่าอัดดุรก็คืออันมารอดนะโรคร้ายก็แค่นั้นส่วนว่าที่ว่าโรคมันมีตัวหนอนตัวเชื้อตัวพยาธิมันตายอยู่ในนี้เดินไปข้างไหนเนี่ยหนอนชัย อัลลอฮฺอักบัรนะครับมันมีถึงขนาดนั้นหรือเปล่ากุรอานก็ไม่ได้บอกเอาไว้อันนี้ก็คืออะไร อนุญาตนะเขาบอกว่าอันนี้เนี่ยที่กุรอานไม่ได้พูดเอาไว้เราก็ให้พูดแค่เอากุรอานพูดไว้แล้วเล่าไว้ว่าแค่เป็นการเป็นอิบรอแค่ว่านบีเป็นเจ็บปวดนะแล้วก็ร่างกายเป็นผุเป็นพองเป็นเอ่อเป็นโรคนะผิวหนังก็พอแล้วนะครับส่วนอันอัมมาอันนาอุซาลิตฟาวันมัรดูดชนิดที่สามคือมัรดูดเลยนะไม่อนุญาตถูกคืนกลับทั้งหมดว่าว่ามาคอลฟุนกุรอานนะ ก็คือมาคอลฟันกุรอานชนิดที่สามก็คือ เรื่องมันไปค้านกับอัลกุรอาน นะครับ นะหรืออาวิสุนนะหรือเรื่องมันไปค้านกับสุนนะอันนบวียะอวิลอักหรือว่าค้านกับสติปัญญาวะฮุบาติลุนเรื่องนี้เป็นเรื่องที่อะไรเสื่อมเสียเรื่องที่เป็นโมฆะไม่อนุญาตลายายูสุตัสดีกูฮูอ่าเนี่ยเวลาตุลักกีฮิบิลกอบูลแล้วก็รับเอามาไม่ได้เห็นไหมนั่นสามส่วนนะส่วนหนึ่งตรงกับอัลกุรอานตรงกับซุนนะห์ส่วนที่สองอัลกุรอานนิ่งไม่ได้พูดนะรับได้ส่วนที่สาม รับไม่ได้เลยเพราะมันไปค้านกับอัลกุรอานไปค้านกับซุนนะห์เราก็ไปรับเอามามาเล่าต่ออ่าสบายเล่าเฉิบไปเลยอย่างนี้ไม่ได้เพราะฉะนั้นผมจึงเอากรอบอย่างนี้นะแล้วก็เอาเรื่องที่ว่ามันเป็นเรื่องเป็นราวที่ว่ากันกรองแล้วเนี่ยเล่าให้กับพี่น้องฟังนะครับอ้าวอันนี้นะครับดังที่เราได้เห็นนะครับที่ผ่านมาว่าสิ่งที่อัลกุรอานได้เล่าเอาไว้ในเรื่องของนบีอายุบอะลัยฮิสสลามเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่แปลกนะครับเป็นเรื่องที่ว่าไม่แปลกเลยว่านบีก็ได้รับการทดสอบแล้วก็เจ็บไข้ได้ป่วยแล้วก็มันก็ไม่ได้ออกจากความมากมายที่หัวจิตหัวใจเราจะเชื่อเนี่ยนะครับแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ บรรดานักวิชาการนะครับ พวกได้กล่าวเอาไว้ว่าบางทีพวกกอสซอซีนเนี่ยบรรดานักนักเล่าเนี่ยก็เล่าจนแบบเลยเถิดไปอย่างนี้เนี่ยนะครับ ในเรื่องดังกล่าวเนี่ยนะครับเอาไว้มากมายเลยก็คือที่ได้รับมาจากของบันีอิสราเอลซึ่ง บางครั้งก็ซอและก็บางครั้งก็ไม่ซอนะครับอันนี้ทั้งหมดนี้ก็คือจะต้องอะไรจะต้องมันไม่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 ขัดไปค้านกับความบริสุทธิ์ของบรรดานบีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นพวกบรรดานัก วิชาการเนี่ยนะครับตัฟซีรเนี่ยก็จึงได้เล่าว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยนะนบี อายุบเนี่ยนะได้ได้เป็นโรคป่วยไม่สบายแต่บรรดากอสซอซินก็ไปเล่าว่าโอ้ยหมดเลยคนนี่นี้หมดเลยนะแล้วก็เต็มไปเนื้อเนี่ยที่ผมบอกว่าเต็มไปด้วยกับอะไรเนื้อเนี่ยเต็มไปด้วยกับหนอนเนี่ยนะครับแล้วก็บรรดาลูก บรรดา คู่ครองบรรดาลูกหลานนั่นตายทั้งหมดเลยและอัลลอฮฺตะอาลาก็ให้ฟื้นขึ้นมาใหม่นะแล้วก็ให้ มีขึ้นมาใหม่ต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ บรรดานักวิชาการนะครับได้ระมัดระวังเอาไว้ว่าให้เราเนี่ยระวังนะสิ่งที่เราจะเจอกับนบี สิ่งที่ที่เราจะไปเจอในเรื่องเล่าต่างๆของนบีอายุบอะลัยฮิสสลามนะครับส่วนเรื่องระยะเวลานะครับก็บอกกับพี่น้องแล้วนะครับว่านบีอายุบอะลัยฮิสสลามนั้นนะครับก็บางริวายะห์ก็สิบสามปีบางริวายะห์ก็บอกว่าอะไรสิบแปดปีนะครับพี่น้องครับทีนี้ นบีอายุบก็นี่แหละนะครับเรื่องราวก็เป็นเป็นเช่นนี้นะครับท่านนบีอายุบอะลัยฮิสสลามที่สุดแล้วเนี่ยนะครับอัลลอฮ์ก็ให้ฟื้นเอาเป็นว่าอัลลอฮ์ให้กลับมาหายก็แล้วกันนะหายมาใหม่นะครับทีนี้ก็ได้ใช้ชีวิตตามปกตินะครับพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้นบีชีวิตให้ให้นบีอายุบอะลัยฮิสสลามเนี่ยก็เหมือนกับนบีอื่นก็คือพอมีชีวิตก็มีอายุไขนะครับก็ต้องมีการเสียชีวิตนะครับท่านนบีอายุบอะลัยฮิสสลามนั้นนะครับก็เสียชีวิตนะครับต้องตายวะลาฮูมินันอุมรินะมายาซีดุอันติสอีนะอามันก็คือว่านบีอายุบนั้นนะครับมีอายุอยู่ไม่เกินเก้าสิบปีนะครับอัลลอฮฺตะอาลาได้ให้เสียชีวิตในช่วงอายุนั้นนะครับสิริอายุได้ประมาณเก้าสิบปีนะครับนอกเสียจากว่า สถานที่ก็ไม่มีใครรู้นะครับเราก็ไม่ต้องไป ไปรู้นะครับ นะไม่ไม่ไม่ได้ถูกรู้เอาไว้นะครับแต่ก็มี บางคนก็บอกว่าอิบนุตัยมียะห์เนี่ยนะครับบอกว่าอันนะกอบรันนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่ากอบรุนวะฮีดอัลลอฮีอิตตะฟะกออันนะฮูกอบรุนนบีนะบอกว่าเป็นเป็นหลุมที่อะไร อยู่เป็นหลุมเดียวกันนะครับวัลลอฮุอะลัมนะครับแต่ว่าส่วนเรื่องราวที่มีความเกี่ยวข้องนะครับกับบ่อน้ำก็เหมือนกันนะครับพี่น้องจะเห็นนะว่าบางทีไปเจอกูโบเนี่ยเจออยู่ทั่วเลยเวลาไปที่อียิปต์เนี่ยนะครับเจอกูโบของนบีซอและห์ไปเจอนบีกูโบนบีชูเอฟนะไปเจอนบี เยอะแยะไปหมดเลยเพราะว่าอะไรอ่ะเพราะว่าแต่ละสถานที่เนี่ยมันเป็นฐานเศรษฐกิจถ้าใครดึงกูโบของของใครเอาไปไว้ที่ประเทศไหนไปที่ส่วนไหนเนี่ยนะครับคนก็จะไปแล้วก็จะมีคนในมะกอมเนี่ยนะครับ มะกอมของแต่ละนบีก็จะมีคนที่คอยชี้คนที่คอยบยานนะครับ เอ่อ เมื่อ สองสาม ปีที่แล้วเนี่ยก่อนที่จะเจอนะครับสถานการณ์โควิดเนี่ยนะครับผมก็ได้มีโอกาสไปนะครับไปกับทัวร์ของพี่น้องเนี่ยนะครับก็ไปนะครับไปพาพี่น้องไปในอียิปต์นะครับไปที่จอร์แดนนะครับไปก็จะไปเจอกูโบของบรรดานบีเนี่ยแล้วก็จะมีอาหรับที่เป็นเชคเลยนะครับเชคแก่คอยเฝ้าอยู่แล้วก็อาจจะพานะครับพาให้เราเนี่ยอ่านขอดุอาให้กับนบีนะครับ แล้วก็เราก็ไปไอ้ที่เราไม่เกี่ยวข้องเราก็ไม่ได้ไปยุ่งไม่ได้อะไรนะแล้วเขาก็จะมาเล่าเราก็แปลให้ฟังนะครับทำหน้าที่เป็นมุตัรยิมนะครับเขาเล่าเหตุการณ์อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เล่าเอาไว้ฟังนะแล้วก็มีกูโบนะครับมีกูโบนบีชูเอฟเป็นกูโบที่ที่ยาวเลยผมก็ถามว่าไหนนบีชูเอฟเนี่ยสูงขนาดนี้เลยเหรอยาววุดเลยเนี่ยนะอ่าถามถามไอ้เช็คที่คุมอยู่เนี่ยเขาก็บอกว่าทำครอบไว้ประมาณว่าคร่าวๆเอานะก็วันเราอะลัมเห็นไหมใครที่จะตอบแบบตรงๆก็ไม่ไม่มีนะครับเพราะว่าอะไรมันไม่ใช่เป็นที่ที่เป็น มัชฮูดนะครับเราก็ไปเห็นไปเจอก็แกล้งถามไปงั้นแหละอยากจะดูมันจะตอบยังไงนะครับเขาก็ตอบเพราะฉะนั้นมันเป็นฐานเศรษฐกิจเวลาไปแล้วเสร็จแล้วก็อ้าวขอบำรุงเอาเอาขอบริจาคเอาขอไว้ทำนู่นขอนี่นักท่องเที่ยวไปก็เอาไปสดกอสดกอสดกออย่างเนี้ยเป็นต้นนะครับไปเจอกูโบเขาพาไปซิยารอไปเจออย่างนี้นะครับ เราก็ไปในฐานะที่เป็นนักศึกษาประวัติศาสตร์นะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันนะคนที่มีความเชื่อแบบนี้พอถึงเจอกูโบก็ต้องซิยารอต้องมีภาคพิธีกรรมต้องทำนู่นต้องทำนี่นะครับเขาก็จะมีเช็คที่คอยพาทำคอยพาอ่านเราไม่ได้เกี่ยวข้องเราก็ไปไปเรื่องของประวัติศาสตร์ก็เหมือนกันเนี่ยนะก็อยู่ในบทที่ว่าอะไรลาตุซัดดิกูฮุมลาตุกัดดิบูฮุมนะครับเขาเป็นกูโบก็เป็นกูโบวัลลอฮุอะลัมแต่ว่าอัลลอฮ์ไม่ได้สอบสวนเราเพราะฉะนั้นกูโบของนบีอายุบก็เช่นเดียวกันบ่อน้ำของนบีอายุบก็เช่นเดียวกันบ่อน้ำของนบีชูเอฟนะครับที่นบีมูซานบีฮารุนไปเจอกับ ไปเจอกับอะไรลูกสาวนะครับไปเจอก็เหมือนกันวัลลอฮุอะลัมนะครับว่าอยู่ตรงนี้นะก็มีมีมีบ่อน้ำอยู่เขาก็จะทำเอาไว้นะมันเรื่องมาตั้งเท่าไหร่แล้วเขาว่าบ่อเราก็ก็บ่อนะครับเพราะนั้นอันนี้ก็เหมือนกันนะบอกว่าบ่อน้ำที่นบีชูเอฟเนี่ยไอ้บ่อน้ำที่นบีอายุบเนี่ยนะครับ อะไรไปอาบแล้วก็ไปเจอก็ก็มีบ่อก็วัลลอฮุอะลัมนะครับอันนี้เราก็อย่าไปอย่าไปยุ่งอะไรเขาบอกว่าอันนี้อันนะฮูเขาบอกว่าอะไรวัลลซียะซุนุนนาสนะอันนะฮูบิรุอัลลซีอิกตะซะลาฟีฮิอะลัยฮิฟะลาดะลีนอะลาซิฮะติฮิไม่มีหลักฐานนะครับฟะลาดะลีลไม่มีหลักฐานอาลาซิฮะติว่ามันเป็นที่ที่อะไรที่สถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่ที่เจาะจงว่ามันใช่มันใช่ไม่มีนะครับอ่ะอันนี้นะเราก็อย่าไปยุ่งอะไรทีนี้พี่น้องครับเราได้อะไรนะจากเรื่องของนบีอายุบบ้างนะครับสิ่งแรกเลยก็คืออัตตะวักกุลอะลัลลอฮ์นะครับเราต้องมอบหมายต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับมอบหมายต่ออัลลอฮ์วะซอบรุอะลาบาลาอิฮีแล้วก็เราจะต้องซอบัตอดทนต่อบาลาต่อการทดสอบของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและที่สำคัญที่สุดก็คือการมอบหมายและก็การซอบัตอดทนต่อการทดสอบของอัลลอฮ์นั้นซะบะบุลลิไนลินมุมินิลอัลอัจรอเป็นเหตุที่จะทำให้มุมินนั้นได้เข้าถึงการตอบแทนจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวัสวาบได้รับผลบุญจากอัลลอฮ์เวลาเราอ่านประวัติเนี่ยนะครับของนบีอายุบเราก็รู้ว่าเราต้องมอบหมายต่ออัลลอฮ์และเราก็ต้องซอบัตนะประการต่อมานะครับตักวียตุซิละตุนบิลลาห์ก็คือต้องให้ความเขาเรียกแข็งแกร่งในเรื่องของการที่เรานั้นจะต้องมีการศิละมีการผูกพันมีความผูกพันกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเวลามีเป็นอะไรก็แล้วแต่ขอต่ออัลลอฮ์อย่าไปขอต่อสิ่งอื่นนบีอายุบไม่ได้ขอจากใครเลยเห็นไหมครับให้มีความอะไรเพิ่มความแข็งแกร่งความผูกพันที่เหนียวแน่นต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวัสซิกอนะอัลมุตละกอบิฮิแล้วก็มีความมั่นใจอย่างมากเลยกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเห็นไหมเพราะอะไรอ่ะนบีอายุบเป็น ขอดุอาอัลลอฮ์ก็ให้หายนะครับเพราะเป็นการทดสอบเพื่อที่จะดูความทดสอบของเรานะครับประการต่อมาตะฮซีบุนนัฟส์อัลลอซอบนะอัลลันบะละเป็นการขัดเกลาหัวใจของเราให้เราเนี่ยมีความอดทนต่อบาละที่อัลลอฮ์ให้มาประสบเวลาเราเจออะไรนิดนึงอัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลละห์อัลลอฮ์ให้เจอแค่นี้นบีนบีอะไรนบีอายุบเจอมามากกว่าเราไอ้มาเป็นการตะฮซีบเวลาเราได้รับเรียนรู้ประวัติหรือว่ากิซซอจากอัลกุรอานนั้นนะครับขัดเกลาเวลาเจอนิดนึงนะเป็นแผลนิดอัลฮัมดุลิลละเป็นแค่นี้นะเป็นฝีเป็นหนองบางคนเป็นเบาหวานนะมาหมอบอกลุงต้องรักษาให้ดีนะนะอ่าต้องทำให้ดีนะอย่าให้แผลมันลุกลามนะไม่งั้นลุงต้องตัดนะเราก็อย่าไปซีเรียสอะไรมากกว่าอัลลอฮฺตะอาลาให้นบีอายุบนี่เป็นทั้งตัวไอ้มาแต่เราเนี่ยเป็นแค่นิ้วเดียวนะเราก็รักษาให้ดีอันนี้นะครับให้อะไรให้เป็นการขัดเกลาประการต่อมานะครับให้บ่าวนั้นมีความอดทนแล้วก็มีความรีดอมีความพอใจต่อสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นกำหนดที่สำคัญที่สุดก็คือเราต้องยึดถือที่มูลเหตุนะว่าถ้าเราเป็นเราต้องรักษาเมื่อรักษาเสร็จแล้วมอบหมายแล้วก็ขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับนี่คือสาระสำคัญที่เราได้จากเป็นข้อคิดจากเรื่องของท่านนบีอายุบอะลัยฮิสสลามพี่น้องครับคงต้องยุติเอาไว้ด้วยกับเวลาเพียงแค่นี้อินชาอัลลอฮ์นบีท่านต่อไปนะครับพี่น้องจะเจอกับใครก็คงต้องติดตามวันนี้รายการเรื่องเล่าจากอัลกุรอานคงต้องยุติเอาไว้ด้วยกับเวลาเพียงแค่นี้นะครับวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบียีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะซอฮบิฮิวะซัลลัมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ มุบาร็อก มะหะหมัดซอและห์ ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี ศูนย์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ เก้า สาม เก้า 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 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม